สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเหล็กเช่นเคยนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ของเรามีชื่อว่า ดินหินทรายค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องลักษณะของดินหินทรายค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วงั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีลักษณะอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ลักษณะแรกกันเลยนะคะเด็กๆ อะไรที่ส่วนใหญ่จะมีสีน้ำตาลหรือดำ ลักษณะร่วนและละเอียด นิยมนำมาปลูกต้นไม้ เรียกว่า อะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ นั่นก็คือ ดินนั่นเองค่ะเด็กๆ ดินนะคะ มีทั้งดินร่วนและดินเหนียวค่ะเด็กๆ ในภาพคือดินร่วนนะคะเด็กๆ ดินร่วนนะคะจะมีเนื้อดินค่อนข้างที่จะละเอียดค่ะ เวลาเด็กๆจับนะคะ ก็จะรู้สึกนุ่มๆที่มือค่ะ เป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีค่ะ จัดว่าเป็นดินที่มีความเหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะคะเด็กๆ ภาพต่อมานี้คือดินเหนียวนะคะเด็กๆ ดินเหนียวนะคะ จะมีความละเอียดมากกว่า แล้วก็มีความเหนียวมากกว่าดินร่วนค่ะเด็กๆ มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชนะคะเด็กๆ เรามาดูลักษณะต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ อะไรที่ส่วนใหญ่จะมีสีเทา สีน้ำตาล สีขาว หรือสีดำ ลักษณะเป็นก้อนและแข็ง เรียกว่า เด็กๆลองทายกันดูสิคะ นั่นก็คือ หินนั่นเองค่ะเด็กๆ ภาพที่เด็กๆเห็นนี้คือหินนะคะเด็กๆ หินนะคะเป็นของแข็งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ หินมีหลายลักษณะและมีรูปร่าง มีสีสันที่แตกต่างกันออกไปตามชนิดของหินและถิ่นที่อยู่ค่ะ ลักษณะต่อมาค่ะ อะไรที่มีสีน้ำตาลอ่อน มีลักษณะร่วนละเอียด นิยมนำมาสร้างบ้านเรียกว่าอะไร เด็กๆทายกันดูสิคะ นั่นก็คือทรายนั่นเองค่ะเด็กๆ ทรายจัดเป็นกรวดชนิดหนึ่งค่ะเด็กๆ ทรายเกิดจากหินที่ถูกย่อยเป็นเม็ดละเอียดละเอียด ซึ่งหมายถึงทรายทั่วๆไป ที่เราพบเห็นตามชายหาด มีขนาดเล็ก กักเก็บน้ำได้น้อย ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าในวันนี้เราเรียนกันเรื่องอะไร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ในวันนี้เราเรียนกันเรื่อง ลักษณะของดินหินทรายนะคะเด็กๆ เด็กๆของคุณครูน่ารักมากเลย คุณครูขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่น่ารักตั้งใจเรียนไปด้วยกันค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย